คนวันนี้ผมจะมาสอนทำวันนี้นะฮะ
ที่ศิริราชอีก 2 สัปดาห์อย่างน้อยคุณหมอประเมิน
ปก YouTube ตามที่บอกไว้ใน
ทีหนึ่งถ้าหากเป็นไปได้ก็จะกลับไปพักฟื้นที่บ้านและอาจจะได้
คลิปนี้นะฮะ ลืมบอกไป
work from home ที่นั่นค่ะ นี่ได้เห็นภาพที่น่ายินดีจริงๆนะคะ
ผมจำได้ว่ามันมีสองคอมเมนต์แต่
ยินดีกับครอบครัวของท่านผู้ว่าด้วยนะฮะ
เน็ตเป็นไรเนี่ย
ใช่
นี่
โอ้
มีคนคอมเมนต์ในออนไลน์บอกกลายเป็นท่านผู้ว่าภาพนี้ท่านน่ารักเลยอ่ะ
ไม่ได้ดูเลย เน็ต มา
ใช่
ท่านดูน่ารักเลยอ่ะ
ก่อนอื่นถ้าเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ
สดใสแล้วก็ดูแข็งแรง
ค่ะ ในขณะที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด
เนี่ย Google Chrome
-19 เมื่อวานนี้ผู้ป่วยใหม่มี
เข้าทางนี้ก็ได้
79 รายนะคะ
Google Chrome นะครับ
แล้วก็เป็นมาจากระบบเฝ้าระวัง 22 ราย จากการค้นหาเชิงรุก 43 รายผู้เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่
ต่อไปให้พิมพ์ว่า YouTube นะ
85 รายค่ะ เมื่อวานนี้มีการพูดถึงกรณีของ
พิมพ์ตามมันก็ได้นะ
นางงาม 2 คนที่ติดโควิดที่จะเข้าประกวดมิสแกรนด์ระหว่างการกักตัว
ได้แล้วนะ จุด .com ด้วยนะฮะ
นายแพทย์เฉวตสรรนามวาดรักษาราชการแทนผอ.กองควบคุมโรคบอกว่า
มา ต่อไปให้กด อันนี้นะฮะ
ทั้ง 2รายเนี่ยรายแรกมาจากไนจีเรียเป็นผู้หญิงอายุ 26 อีกรายมาจากเคนยาแอฟริกาใต้
ไอ้สามจุดเมื่อกี้ เนี่ยไอ้สามจุดเนี่ย กดครับ
มาถึงไทยวันที่ 28 กุมภาพันธ์ตรวจหาเชื้อวันที่ 1 ก็คือวันแรกเลยตั้งแต่มาแล้วก็กักตัวอยู่ที่ AHQ
กด อ๋อ เข้าเมื่อกี้ก็ได้นะ กด เลื่อนลงมาแล้วก็
ไม่มีอาการตรวจพบติดเชื้อตั้งแต่อยู่ที่สถานกักกันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับกองประกวดหรือว่าไปเจอเพื่อนนางงามคนอื่นเลย
จะเจอคำว่าเว็บไซต์
ค่ะ
Version Days
ส่วนกรณีของตำรวจควบคุมฝูงชนที่ติดเชื้อโควิด -19 1 นายนะครับเมื่อวานนี้ผบ.ตร.เลยฮะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขระบุอย่างนี้นะครับว่า คือ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องกักตัวที่โรงพยาบาล24 นาย
แล้วให้กด มันค้าง
กักตัวที่บ้านอีก16
โอเค
นายรวมผู้ป่วยอีก1 นาย
ให้กดมาที่
ตำรวจถูกกักตัว
ตรงนี้นะฮะ
41 นาย
เป็น ช่องเรา
และผบ.ตร.บอกว่า
กดเข้ามาแล้วกดว่าช่องของคุณ
หลังจากที่ ให้แพทย์เข้าไปพูดคุยซักถามคัดแยกสรุปว่าที่โรงพยาบาลตำรวจมีอีก24
นี่จะได้แบบนี้นะฮะ
นาย
อยากต่อยคนที่อยู่ในใจ
รวมเป็น 25 นายนะครับคุณผู้ชมครับรวมกับผู้ป่วยด้วยเฉพาะที่โรงพยาบาลตำรวจดังนั้นตำรวจควบคุมฝูงชนคน
ต่อยหน้าคนอะดิ เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ว่ะ
ที่ถูกกัก
เอ้า
ให้กดไปที่ว่าปรับแต่งช่องนะฮะ
โหมาเป็นแก๊งวิ่ง
ว่าประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ตำรวจนายนี้ไปจังหวัดสมุทรสาครไงไป
กดเข้าไป
ค่ะ
18 กุมภาพันธ์อ้าวไปแล้วตอนนั้นทำไมกลับมาทำงานเลยหรือ
ไม่ได้กักหรอ
ไม่ได้กักตัวหรือแล้วไปเพราะอะไรเป็นการไปรักษา
ถ้าเมื่อกี้ ก่อนที่จะมา คนที่ยังไม่ได้มีกด YouTube แบบเมื่อกี้ใช่
ผบ. ตร. บอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนให้
แล้วมันขึ้นว่าให้ดาวน์โหลด
จะทำอีกครั้งหนึ่ง
YouTube Studio เนี่ยให้กดไปว่า
ผิดวินัยหรือเปล่าไปแล้วกลับมาไม่กักตัวส่วนการปฏิบัติงานในการควบคุมฝูงชนเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ด่านหน้าแต่เป็นเจ้าหน้าที่คุมรถผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ใช้ YouTube Studio ต่อนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะอันนี้คือมุมของผบ.ตร.
กดไป
ส่วนเรื่องของวัคซีนคุณผู้ชมฮะ
ไม่ใช่ตรงเดิมถูกแล้ว
วัคซีนเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นว่าฉีดมาจนถึงเมื่อวานนี้
แล้วก็กดไปการแสดงแบรนด์นะฮะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยยอดรวมของผู้ที่ได้รับวัคซีน
นี่ตรงนี้เลย
17,697 รายนะฮะ
นี่ตรงนี้นะฮะ
มีผู้ที่พบว่ามีอาการไม่พึงประสงค์
ส่วนนี้ก็เวลาดูวิดีโอนะ
270 คน
มันจะมีมุมขวาล่างแบบนี้โอเค
แต่ทุกนายอาการก็จะเบาๆเนี่ยเขาใช้คำว่าเบาๆคือ
ค่ะ
ถ้าจะเอานี้ก็กดว่าเปลี่ยนแล้วก็
ปวดหัวคลื่นไส้เวียนศีรษะปวดกล้ามเนื้อแป๊บเดียวก็หาย
เอาแบบไหนก็ได้กำหนด
แต่อย่างที่เรารายงานไปว่ามีหมอคนหนึ่งจากสมุทรสาครที่แพ้ใช่ไหมฮะ
นะ ผมเอาแบบตลอดทั้งวิดีโอนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปก YouTube ตอนที่เราบอก
และล่าสุด มีคุณหมออีกคนหนึ่งเกิดอาการเป็นลมหน้ามืดหมอจากจังหวัดราชบุรี
กดคำว่าเปลี่ยน แล้วก็เลือก
เมื่อวานนี้
แล้วกดว่าเสร็จสิ้น
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีพิทยสุนนท์คณะอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการวัคซีนระบุอย่างนี้ฮะ
กด นี่ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
แพทย์หญิงคนนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว
ถือเป็นรายที่2ที่จังหวัดราชบุรีรับวัคซีนแล้วเกิดอาการเป็นลมหน้ามืดกำลังเข้าสู่การพิจารณาของคณะทำงานคณะทำงาน
ก็ ตรงนี้ ถ้า เราเลือกผิดใช่ไหมถ้ากดว่ายกเลิกแต่ถ้าเราเลือกถูกแล้วให้กดว่าเสร็จ
ว่า จะเป็นอาการแพ้หรือแค่อาการไม่พึงประสงค์
กดเข้าไป
คือดูโดยรวมเนี่ยคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นเพียงแค่อาการไม่พึงประสงค์เพราะหน้ามืด
อย่าเพิ่งออกนะ ถ้าออกมันหายไม่หายสิ
แล้วก็กลับมาทำงานได้ตามปกติ
กดคำว่าเผยแพร่นะ
ส่วนคนแรกเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ได้แพ้
เนี่ยเผยแพร่ตรงนี้ นี่
ค่ะ
ถ้าแพ้เนี่ยฉีดต่อไม่ได้แล้วนะ
กดเข้าไป
เข็มสองไม่ได้
เป็นเพียงแค่อาการไม่พึงประสงค์และเมื่อวานเนี่ยสาธารณสุขเขาออกไทม์ไลน์ของคุณหมอคนแรกที่แพ้ออกมาเลยที่
นี่นะเป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
เห็นเลยว่าสรุปฉีดไปแล้วกี่ชั่วโมง2 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงยังไงถึงจะเริ่มเกิดอาการ
ไว้ ถ้าเราทำอะไรเป็นอีกเดี๋ยวเราจะมาสอนนะ
มาเป็นไทม์ไลน์เลย ฉีดตอน 11:40 หลังจากนั้น 30 นาทีเวียนหัวเล็กน้อยแต่หลังจาก
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบา ย See you again next time.
นั้นเนี่ยประมาณชั่วโมง50
Goodbye.